แนะนำรถเข้าใหม่ Toyota Smart Cab เครื่อง 2.4 E Plus นะคะ พร้อมเกียร์ 4 Wheel นะคะ ตัวนี้ขับ 4 เลยนะจ๊ะ และเลขไมล์นะคะ น้อยมากๆ น้อยสุดๆเลยแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและ YouTube ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกับเนเน่คนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเนเน่จะยกรถที่แบบเป็นจุดไฮไลท์ของเราเลย เป็นรถเข้าใหม่ที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังคันนี้นะคะ เป็น TOYOTA REVO Smart Cab นะคะ เป็นรุ่น 2.4e นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรองท็อปนะคะ ไม่ได้ E ธรรมดานะคะ เราให้มาด้วย E พัดนะจ๊ะอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวรถกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้านี่ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่มีโครเมียมคาดดำนะคะ คุณเห็นไหมว่าลวดลายของเขาตัวนี้ตกแต่งมาสวยมากนะคะ แล้วช่องระบายอากาศเนี่ยมาด้วยกันถึง 2 ช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะคะ กับโลโก้ตัวใหญ่ ๆนะคะ แล้วในส่วนของด้านล่างนะคะ ซึ่งช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้ไฟหน้ามาเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าดูจากภายนอกเนี่ยก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นตัวท็อปหรือตัวรองท็อปนะ แต่ของเราที่เราหยิบมานำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E พัดนั่นเองนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ข้างในนะคะสังเกตดีๆว่าจะเป็นสีดำเงาตัดกับโครเมียมนะคะ แล้วมีไฟ Daytime Running ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะครอบโครเมียมโอ้โห เรียกได้ว่าให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แยกไม่ออกเลยใช่ไหมว่าตัวไหนเป็น 2.8 ตัวไหนเป็น 2.4 เพราะว่าด้านหน้าเขาให้มาเหมือนกันเดะเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างของรถคันนี้บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็คือถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่าเทาบ้างบรอนซ์บ้างนะคะ แล้วแต่คนเรียกเลย แต่บอกไว้เลยว่าของเราเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วเรายังแต่งให้แบบจัดเต็มเลยนะคะ ทั้งคันแน่นอนนะคะ ตัวนี้ปกติมันจะไม่มีซุ้มล้อ แต่ทางบริษัทเราใจดีนะคะ แถมให้คุณลูกค้าเพื่อดูหล่อดูออฟโรดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางขอบ 16 นะคะ เป็นยางขอบ R16 นะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นยางแม็กซีดนะคะ ยางตัวนี้เป็นยางใหม่ 4 เส้นด้วยนะจ๊ะ ปี 2020 ปีใหม่ไปเลยนะคะอ่ะถัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีบันไดข้างให้ด้วย เพราะว่ารถมันสูงเขาต้องใส่บันไดข้างนะคะ ขึ้นง่ายสะดวกสบายมากเลยนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโลโก้นะคะ จะไม่ได้เป็นสติกเกอร์เหมือนตัว J ธรรมดานะ ของเขาจะเป็นโลโก้นูนขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 2.8 อ่ะเขาจะแปะไว้ แต่เนี่ยเป็น 2.4 เขาก็เลยไม่ได้แปะไว้นะ อ่ะมาในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ครอบโครเมียมสวยมากๆ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะคะ ไฮไลท์มากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็มาด้วยคิ้วกันศาสตร์ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แถมเรายังให้เบ้ามือจับไปด้วยนะคะ เบ้ามือจับตัวนี้เนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะคะ มือดึงก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยมากๆจริงๆจ้า ส่วนด้านหลังของ Smart Cab ตัว E คันนี้นะคะ ก็บ่งบอกเลยนะคะว่าเป็น Hilux ตัว E เห็นได้ชัดมากเลยนะคะ ขับรถตามหลังก็ยังรู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัว E นะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยไม่แตกต่างสักเท่าไหร่ แต่พอขับตามหลังเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นตัวรองท็อปนะ แต่เขาให้มาเหมือนกันเลยสำหรับตัวท็อปนะคะ ก็เป็น Hilux Revo ตัว E นะคะ แล้วตรงมือจับตรงนี้นะคะ มือเปิดประตูหลังนะคะ ก็จะมีกล้องนะคะ กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เวลาเราใส่เกียร์ R เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมองด้านหลังเห็นชัดมากเลยนะคะ และยังมาในส่วนของบันไดนะคะ บันไดขึ้นหรือว่ากันชนนั่นเอง เวลาเราอาจจะถอยหลังอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไร ถอยไปถอยมานะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้นะคะ ใส่ไว้ดีที่สุดจ้าอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่า มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ รวมๆคือใหม่มากๆ เหมือนป้ายแดงมากๆเลยนะคะ จะบอกเลยว่าต้องมาสัมผัสเองเลยแหละอ่ะให้ดูฝ้าด้านบนนะคะ ฝ้าด้านบนจะเป็นสีเทานะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Rocco นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำสังเกตง่ายๆเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะเลขไมล์ของเราเนี่ยต้นรายการเลยเกริ่นมาแล้วก็ต้องพามาให้เห็นกับตาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเลขไมล์แค่ 18,720 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไม่เชื่อต้องมาดูให้เห็นกับตาตัวเองเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ พร้อมกล้องมองหลังเลย ถ้าใส่เกียร์ R ก็คือเห็นกล้องมองหลังนะคะ และในส่วนของ Airbag นะคะ ก็จะมีมาให้ 3 ลูกนะคะ ใต้หัวเข่าของเราเนี่ยลูกหนึ่งปลอดภัยมากๆเลยนะคะ แล้วปุ่มแอร์นะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะ ปรับง่ายจริงๆนะ ถ้าเป็นปุ่มแอร์ปรับแบบนี้ และส่วนตัวนี้นะคะชี้ให้เห็นกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์ 4 wheel นะคะ ปรับมือนะคะง่าย ถ้าเป็นรุ่นเมื่อก่อนอ่ะเขาจะเป็นเกียร์กระปุกอยู่ข้างล่างนะคะ แต่รุ่นใหม่เขาใส่มาแบบชอบอ่ะ ชอบเหมือนปุ่มแอร์เลยอ่ะ สวยจริงๆนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้หมดเลยนะคะอ่ะถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ด้านล่างนะคะ เราจะพ้นไปไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของปุ่ม diff lock นะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆสำหรับ TOYOTA REVO ของเรานะคะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่องเสียบ USB นะคะ สามารถ ฟังเพลงได้เลยนะคะ หรือว่า AUX นะคะ สามารถฟังเพลงได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขาใส่มาให้ด้วย เป็นช่องปล่อยไฟนะคะ เป็น 2 จุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ช่องปล่อยไฟ 2 จุดนะคะ 12 โวลต์เลยนะคะ เกียร์ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ manual หรือเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ 6 speed คุณสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ตัวใหม่เนี่ยเขาจะทำเกียร์ R มาตรงเกียร์ 1 นะคะ เพื่อกันไม่ให้แบบถอยหลังหรือว่าเปลี่ยนเกียร์ผิดเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ สามารถปรับความเร็วเพิ่มความเร็วได้หมดเลยนะคะ แล้วมาในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ เบาะตัวนี้จริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่รุ่นท็อปอ่ะเขาจะไม่ใส่เบาะหนังมาให้นะคะ แต่เนี่ยของเราอ่ะตกแต่งพิเศษก็คือใส่เบาะหนังมาให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือว่าซุ้มล้อต่างๆนะคะ ภายในก็คือตกแต่งมาแบบสปอร์ตให้เลยเหมือนตัวท็อปแยกไม่ออกเลยนะคะพี่คะดูรถกันรอบคันแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคะอ่ะเดี๋ยวน้องเนมาย้ำสเปคคันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO SMART CAB นะคะ 2.4 E Plus นะคะ ตัวนี้ที่สำคัญเป็น 4 Wheel นะคะ 4x4 นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 830,000 ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นเลยแต่น้องเนขายแค่ 669,000 บาท ขอย้ำเลยนะคะว่า 669,000 บาทนะคะ เห็นไหมล่ะว่าประหยัดเงินในกระเป๋าได้ถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถ Toyota Smart Cab Revo คันนี้นะคะ ก็รีบโทรหาน้องเนได้เลยนะคะ เพราะว่ารถสวยๆ อยู่ไม่นานเลยขอบอกก่อนเลยนะคะ โทรหาน้องเนได้ที่เบอร์ 0611758877 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกรอบหนึ่ง 0611758877 นะคะ หรือว่ามาหาน้องเนได้ที่สี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้น้องเนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะอ่ะขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ รถสวยๆ อยู่ไม่นานนะคะ ถ้าอยากได้รีบมาจองฝากไว้ให้คิดจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ